สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราสองคนเป็นตัวแทนรุ่นพี่จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่ขอร่วมแสดงความยินดีกับรุ่นน้องเลือดเทาแดงรุ่นใหม่ ประจำปีการศึกษา 2555 ที่ฟันฝ่าอุปสรรคและทุ่มเทแรงกาย แรงใจ จนเข้ามาสู่รั้วมศว แห่งนี้ได้นะครับ
และเนื่องจากปัจจุบันสังคมมองเยาวชนไทยไม่สู้งาน รักความสบาย กลัวความลำบาก กลัวที่จะเรียนรู้ ทำให้คุณภาพของเด็กไทยลดลง จากปัญหาดังกล่าวทำให้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประกาศยุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพนิสิต1ใน 9 ยุทธศาสตร์ที่จะจัดโครงการปฐมนิเทศต้อนรับนิสิตใหม่ และค่ายเสริมสร้างอัตลักษณ์นิสิตมศว ขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
สำหรับอัตลักษณ์นิสิตมศว 9 ประการ ที่จะทำให้นิสิตมศว เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีทิศทางนั้นได้แก่ใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิต คิดเป็นทำเป็น หนักเอาเบาสู้ รู้กาลเทศะ เปี่ยมจิตสำนึกสาธารณะ มีทักษะสื่อสาร อ่อนน้อมถ่อมตน งามด้วยบุคลิก และพร้อมด้วยศาสตร์และศิลป์ครับ
ซึ่งโครงการปฐมนิเทศต้อนรับนิสิตใหม่ และค่ายเสริมสร้างอัตลักษณ์นิสิตมศว ปี 2555 นี้ จะจัดขึ้นในวันที่ 1-4 มิถุนายน 2555 ที่จะถึงนี้ค่ะ
ซึ่งในวันศุกร์ที่ 1 มิถุนายน ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป จะมีกิจกรรมละลายพฤติกรรม แบ่งเข้าตามบ้านต่างๆ โดยพี่ๆองค์การนิสิตเพื่อทำกิจกรรมตลอดทั้งโครงการ โดยน้องๆทุกคนจะต้องสวมชุดลำลอง เพื่อความสะดวกสบายของตัวน้องๆนะครับ
จากนั้นในเช้าวันที่ 2 มิถุนายน น้องๆทุกคนต้องแต่งชุดพิธีการมศว กางเกงและกระโปรงสีเทา น้องๆจะต้องลงทะเบียนเข้าอาคารกีฬา1ตอน 7 โมงเช้า จากนั้นก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่นิสิตใหม่ ต่อมาน้องๆก็จะร่วมปาฐกถาพิเศษเรื่องแรงบันดาลใจ โดยท่านอธิการบดี จากนั้นก็จะร่วมพิธีประดับเนคไทเข็มตาสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย และร่วมปฏิญาณตนเป็นนิสิตมศว ในช่วงบ่ายน้องๆก็จะกลับเข้ามาร่วมฟังบรรยายพิเศษเรื่อง ปรับตัวปรับใจเพื่อการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยให้มีความสุข โดยพี่อี้แทนคุณ ช่วงเย็นน้องๆก็จะเข้าร่วมพิธีรับขวัญน้องใหม่ เชื่อมสายใยศรีนครินทร์โดยองค์การนิสิต จากนั้นก็จะกลับเข้าบริเวณหอพัก เพื่อร่วมกิจกรรมของสโมสรนิสิตแต่ละคณะ ที่จะขนความสนุกสนานมาให้น้องๆอย่างเต็มพื้นที่เลยทีเดียวค่ะ
ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 3 มิถุนายน น้องๆทุกคนจะแต่งชุดนิสิตถูกระเบียบ กระโปรงดำและเป็นพลีทโดยในช่วงเช้าตั้งแต่ 7 โมงเช้า น้องๆจะเข้าร่วมพิธีตักบาตรต้อนรับนิสิตใหม่ จากนั้นก็จะเข้าร่วมฟังคำบรรยาย เรื่องตามรอยพระยุคลบาท ช่วงบ่ายน้องๆทุกคนจะเข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day หลังจากนั้นร่วมปลูกต้นไม้ในศูนย์พฤกษศาสตร์ และถึงเวลาเปิดตัวทูตวัฒนธรรม หรือดาวเดือนของแต่ละคณะในช่วงเย็นบริเวณภายในหอพักนะครับ
และในวันจันทร์ที่ 4 มิถุนายน น้องๆ จะสวมเสื้อยืดสีขาว กางเกงขายาวและรองเท้าผ้าใบ ในช่วงเช้าน้องๆ ก็จะเข้าร่วมฟังบรรยายในหัวข้อ นิสิตมศว รู้กาลเทศะ มีทักษะสื่อสารงามด้วยบุคลิก และช่วงบ่ายน้องๆ ก็จะได้เพลิดเพลินกับกิจกรรม Walk Rally ปฏิบัติฐาน 9 ฐานโดยพี่ๆ องค์การนิสิต และกิจกรรมสุดท้ายที่น้องๆ ทุกๆ คนรอคอยนั่นก็คือ Freshman Night 2012 การประกวดทูตวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัย คอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังที่จะให้น้องๆ ระเบิดความสนุกสนานกันได้อย่างเต็มที่ โดยในช่วงนี้น้องๆ จะต้องสวมชุดวอร์มของทางมหาวิทยาลัย น้องๆ จะได้สนุกสนานกันถึงตีหนึ่งเลยทีเดียว ก่อนที่พี่ๆของน้องๆ จะพากลับเข้าหอพักในเวลาตีสองนั่นเองค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ต้องการทราบกำหนดการโดยละเอียด สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์มหาวิทยาลัย หรือช่องทางต่างๆของ PRSWU ได้ครับ
หรือติดต่อสอบถามได้ที่กองกิจการนิสิตและองค์การนิสิตค่ะ
เพราะการศึกษาคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาคือความเจริญงอกงาม ชีวิต ไม่ใช่เพื่อการศึกษา แต่การศึกษาคือชีวิต ชีวิตและการศึกษาคือสิ่งเดียวกัน
การศึกษาไม่ใช่วิชา การศึกษาไม่ใช่ข้อมูล แต่การศึกษาคือไฟแห่งชีวิต จงใช้ไฟให้เกิดคุณ อย่าใช้ไฟให้เกิดโทษ โลกนี้ก็จะเป็นสีเขียวและเจริญงอกงามอย่างแน่นอนค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องๆเลือดเทาแดงรุ่นใหม่ทุกๆคน เข้าสู่รั้ว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาวิทยาลัยที่เจริญเป็นศรีสง่าแห่งมหานครค่ะ
ขอให้น้องๆทุกคนเรียนรู้อัตลักษณ์นิสิตมศว ทั้ง 9 ประการอย่างเข้าใจ และสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
และพบกันในงานปฐมนิเทศต้อนรับนิสิตใหม่และค่ายเสริมสร้างอัตลักษณ์นิสิตมศวครับ
ในวันที่ 1-4 มิถุนายน 2555 นี้นะครับ
แล้วพบกันนะครับ